ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนก็คือไม่ได้ไปไหนเลยทุกคน เปิดเช้ามาวันนี้ก็ตะทำการทอดปลามาเลย แล้ววันนี้เป็นวันผู้ใหญ่บ้านเขาจัดงานเลี้ยงผู้ใหญ่บ้านใหม่ เขาก็แจกเนื้อวัว เนื้อวัวก็เป็นเนื้อวัวคนในหมู่บ้านที่ล้มเองนี่แหละทุกคน สามีก็จะทำการลาบให้ยายกินด้วย ฉันก็จะมาตำส้มตำโชว์ skill แม่ศรีเรือนสักหน่อย ไม่มีใครตำส้มตำได้อร่อยเท่าฉันละล่ะ <laughs> ใครตำมันก็ไม่แซ่บไม่นัวเท่าฉันดอก เพราะว่าฉันน่ะ lover ผงชูรส <laughs> ระหว่างนี้ก็จะตั้งเตาทำไอ้ขนมหวานไปด้วย ในหม้อเดียวงงมาก โอ๊ย เรียกว่าหม้อได้ไง เรียกว่าถ้วยเดียวเถอะ น้ำเชื่อมนี่ฉันทำไว้ตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วทุกคน มันก็เลยเอามาใส่ได้เลย ไม่ต้องเสียเวลาทำ นี่ก็คือเป็นกับข้าวช่วงเที่ยงพอกินข้าวเสร็จแล้วฟ้ามาแหละทีนี้ ที่แรกว่าจะไปกรีดยางก็ไม่ได้ไป ไปนอนสักประมาณสี่โมงก็ลุกออกมาหิวหาอะไรรองท้อง แล้วฉันก็คือมีมะม่วงมันเยอะมากๆ ฉันก็มาปาดกินเลย หกโมงเย็นคุณสามีฉันตื่นแล้วก็ทำการไปหาวัตถุดิบมาทำกับข้าวเย็น ฉันน่ะเป็นคนไม่กินเนื้อไงก็ต้องไปหากับข้าว สามีก็เข้าครัวผัดกะเพราเนื้อ ส่วนฉันก็มาม่าเกาหลีกับไข่ต้มสามฟองอร่อยมากเลยวัน